สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกศิยาลิมตระกูล นายอำเภอควนเนียง ตามที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้จัดทำแผนปฏิบัติการ ด้านการจัดการขยะของประเทศ ปี 2565 ถึง 2570 เพื่อเป็นกรอบและทิศทางการดำเนินการแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอย และของเสียอันตรายของประเทศ โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน และกำหนดมาตรการจัดการขยะมูลฝอยชุมชน การเพิ่มประสิทธิภาพระบบกำจัดขยะ สนับสนุนการลดและคัดแยกขยะอย่างเป็นระบบในชุมชน สร้างระบบต้นแบบที่มีความสามารถจัดการขยะ อีกทั้งตามประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่อง การจัดการขยะมูลฝอย ปี 2560 ก็ได้กำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต้องรณรงค์สร้างการรับรู้ ความเข้าใจ และจิตสำนึกให้ประชาชนในท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการลดปริมาณและคัดแยกขยะมูลฝอย เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ รับผิดชอบในการจัดการมูลฝอย ณ แหล่งกำเนิดมูลฝอย โดยได้ดำเนินการตามหลักการพัฒนาอย่างยั่งยืน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจึงนำแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน มาใช้ในการจัดการสิ่งปฏิกูล มูลฝอย สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนในท้องถิ่นมีส่วนร่วม ในการลดปริมาณขยะที่สามารถนำไปรีไซเคิล ไปขายเพื่อสร้างรายได้ และพัฒนาสู่การจัดตั้งธนาคารขยะ เพื่อเป็นสถานที่รวบรวมและรับซื้อขยะรีไซเคิลจากประชาชน สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชน และนำรายได้ไปจัดสวัสดิการในรูปแบบต่างๆต่อไป อำเภอควนเนียงได้สนับสนุนการขับเคลื่อนธนาคารขยะชุมชน ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ทั้ง 5 แห่ง และได้คัดเลือกธนาคารขยะชุมชน เทศบาลตำบลควนเนียงเป็นต้นแบบ เนื่องจากมีการบริหารจัดการอย่างถูกวิธีและมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายสุภกิจพงศ์อักษรนายกเทศมนตรีตำบลควนเนียง จากการที่กระทรวงมหาดไทยนะครับ ได้มีนโยบายและนอบนโยบายดังกล่าวให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อที่จะตามหลักแนวคิดเชิงนโยบายนะครับ ในการกำจัดขยะตามแนวคิดระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับ มาใช้ ในการบริหารจัดการขยะและสิ่งปฏิกูลมูลฝอยภายใต้หลัก 3R ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือ R ที่ 1 ก็คือการ Reduce นั่นก็คือการลดการใช้ขยะหรือคิดก่อนการใช้เพื่อลดระดับการใช้นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับความควบคุมปริมาณการใช้ เพื่ออยู่ให้ในสัดส่วนที่พอเหมาะนะครับโดยลดการใช้การบริโภคทรัพยากรที่มีนะครับ <coughs> ให้จำกัดนะครับและก็ให้ลดลงเพื่อที่จะให้ขยะเนี่ยครับลดลงในเชิงพื้นที่ 2 ก็คือการ reuse ก็หมายถึงการนำขยะกลับมาใช้ซ้ำก็คือใช้แล้วใช้อีกเพราะฉะนั้นการใช้ซ้ำเป็นการใช้ทรัพยากรให้เกิดการ คุ้มค่ามากที่สุดเพราะ ขยะหรือสิ่งที่เราใช้บางอย่างเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ซ้ำได้ ในส่วนข้อที่ 3 ก็คือรีไซเคิลก็หมายถึงการนำขยะกลับมาใช้ใหม่ นะครับโดยการคัดแยกขยะมูลฝอย แต่ละประเภทที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ หมุนเวียนกลับสู่การกระบวนการผลิตของแต่ละประเภทได้ ประกอบกับเทศบาลตำบลควนเนียงของเรานะครับทางเทศบาลก็มีนโยบายเกี่ยวข้องกับ ด้านการบริหารจัดการขยะอย่างถูกวิธีให้เป็นรูปธรรมโดยเฉพาะขยะรีไซเคิลซึ่งเป็นขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ โดยการดำเนินการจัดตั้ง ขยะ ธนาคารขยะชุมชนของเทศบาลตำบลควนเนียง ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย และ การใช้ ตามนโยบายนั้นทางเทศบาลตำบลควนเนียงของเราใช้หลักการมีส่วนร่วมนะครับในการจัดตั้งธนาคารขยะเพื่อเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วน นะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการอาทิเช่นคณะกรรมการชุมชน อาสาสมัคร ท้องถิ่นรักโลกอสม.พนักงานเทศบาลสมาชิกสภาเทศบาลส่วนราชการที่เกี่ยวข้องภายในอำเภอควนเนียงและสิ่งสำคัญก็คือประชาชนภายในเขตเทศบาลตำบลควนเนียงของเราให้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดตั้งธนาคารขยะและในการบริหารจัดการธนาคารขยะ ของ เทศบาลตำบลควนเนียงต่อไป
เทศบาลตำบลควนเนียง ได้เดินทางไปศึกษาดูงาน กองทุนธนาคารขยะ ตำบลนาหมอศรี ณ องค์การบริหารส่วนตำบลนาหมอศรี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 และได้ศึกษาเรียนรู้วิธีการขั้นตอนในการดำเนินงานธนาคารขยะ และนำความรู้ที่ได้มาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทของพื้นที่เทศบาลตำบลควนเนียง ธนาคารขยะชุมชนเทศบาลตำบลควนเนียง เริ่มดำเนินการครั้งแรกเมื่อวันอังคารที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 สำหรับขั้นตอนการสมัคร ประชาชนในพื้นที่นำเพียงบัตรประชาชน1ใบมาใช้ในการสมัคร และจะได้รับสมุดคู่ฝากเพื่อใช้ในการฝากขยะในครั้งต่อไป ในเดือนแรกมีสมาชิกจำนวน 52 ราย ธนาคารขยะเทศบาลตำบลควนเนียงดำเนินการต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน โดยเปิดดำเนินการทุกวันอังคาร สัปดาห์ที่ 4 ของเดือน รูปแบบการจัดสวัสดิการให้กับสมาชิก ธนาคารขยะชุมชนเทศบาลตำบลควนเนียง จัดสวัสดิการในรูปแบบเงินปันผล โดยปันผลให้สมาชิกปีละ 1 ครั้ง ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 88 ราย และปริมาณขยะรับฝากสะสม 5.10 ตัน คิดเป็นเงินจำนวน 22,163 บาท ยอดขายขยะให้กับผู้ประกอบการรับซื้อ 28,204 บาท กำไรสุทธิ 6,041 บาท หรือคิดเป็น 21.41% จากการดำเนินการธนาคารขยะชุมชนเทศบาลตำบลควนเนียงทำให้ชุมชนได้รับผลประโยชน์คือ 1. ประชาชนมีจิตสำนึกในการคัดแยกขยะและรู้จักมูลค่าของขยะ 2. ประชาชนได้รู้จักวิธีการคัดแยกขยะเป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือน 3. ภายในเขตเทศบาลตำบลควนเนียงมีความสะอาด บ้านเมืองมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เทศบาลตำบลควนเนียง ขอขอบคุณ คณะกรรมการชุมชน อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก อสม องค์การบริหารส่วนตำบลนาหมอศรีและประชาชนในพื้นที่ที่มีส่วนร่วมในการดำเนินงานธนาคารขยะชุมชนเทศบาลตำบลควนเนียง ให้เป็นตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่วางไว้